มาครับ ส่งงานกันแล้วครับสำหรับ All New D-Max สี่ ประตูฮะ สองพันยี่สิบ เป็นเครื่องเสียงมือหนึ่งผสมมือสอง งาน sound มือหนึ่งฮะ ตู้เป็นสล็อต อาร์ จี บี ฮะ กระบะแอมเปลี่ยนสีได้ฮะ แผงหลัง แปดหกสี่สี่ ไฟไอบูทั้งลำฮะ หุ้มหนังฟ้าพาสเทลตัดด้วยสีขาวฮะ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะฮะ นะขอลงรถสักนิดนะฮะ นี่ฮะ ดูแบบเรียวๆฮะ แผงหลัง แปดหกสี่สี่ คุมกลางต่ำด้วยหน้าซาลาเปากลางสูง เฟดปลั๊ก วาย เอส เค Power Amp สี่ Channel Class D ทำหน้าที่ขับนะครับ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ ของใหม่นะฮะ หนึ่งล้านไมโครฮะ จอห์นนี่มอนิเตอร์ ตัวใหญ่ทำหน้าที่ขับ sub สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ แม่เหล็ก สองก้อนในตู้สล็อตแบบนี้ฮะ เครื่องเล่นเดิมตัวรถนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band Power อีกหนึ่งตัวฮะ โซเวนะฮะ ใต้เบาะ ทำหน้าที่ขับแผงประตูฮะ ครึ่งท่อนใหญ่ แปดหกสี่สี่ ฮะ ไฟไอบูสวยเลย ดูเครื่องเคาะคมชัดสะอาดสะอ้านฮะ งานด้านหน้ามาดูฮะ เปลี่ยนแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับ พร้อมกับทำกระบอกฟิวส์ฮะ เอ หนึ่ง เอ สอง นะฮะ ตัวนี้สติ๊กเกอร์หมดนะฮะ เอ สาม นะครับ สำหรับใครที่ใช้ All New สองพันยี่สิบ สนใจชุดนี้นะฮะ ราคาเบาๆฮะ ชุดนี้ สองสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เท่านั้นนะครับ เป็นเครื่องเสียง มือสองผสมมือหนึ่งนะครับ งานซาวมือหนึ่งฮะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย โอเคนะฮะ ใครสนใจก็ทักน้ามาได้เลยนะครับ ตู้เตี้ยนั่งสบายฮะ ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ